สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้พลังงานประจำชาวราศีมีนลัคนามีนหรือผู้ที่เกิดเดือนมีนาคมนะคะ ประจำพลังงานของเดือนมิถุนายน 2568 ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณ หรือคุณมีพลังงานที่เชื่อมโยงกับใครนะคะ ราศีมีนนะ เดี๋ยวหมอจะเปิดพลังงานของชาวราศีมีนก่อนนะคะ3ใบ จากพลังงานที่เชื่อมโยงหรือคาบเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่คุณเคยเจอนะคะ Five of Swords นะคะ Knight of Pentacles Knight of Swords ราศีมีนเดือนมิถุนายนเนี่ยนะคะหมอเห็นถึงความขัดแย้งภายในใจของตัวเองนะคะ การนิ่งเฝ้าดูอารมณ์ของตัวเองนะที่เราขัดแย้งกับตัวตนของเราเองเช่นเราไม่พอใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คนคนนั้นที่เข้ามานะในชีวิตของเรา อาจจะเป็น energy ของ เรารอใครบางคนนานและคนคนนั้นกลับเข้ามาแล้วก็หายไปนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมาเร็วไปเร็วนะคะอะไรสิ่งนี้นะมันมีความขัดแย้งมีอารมณ์โมโหเหมือนเรารอคอยใครนานจนเกินไป นะแล้วคนคนนั้นก็ นะไม่ได้ต้องการ เหมือนสิ่งที่เราต้องการในความสัมพันธ์ นะหมอมองเห็นถึงสิ่งนั้นการยอมรับและก็การเฝ้าดู นะใครบางคนในความสัมพันธ์ที่เราดูนะด้วยความนิ่งหรือความมั่นคงของเราเองอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งรีบหรือตัดสินใจใครที่เข้ามาหาเรานะคะด้วยความรวดเร็วให้เราดูหรือเราพิจารณานะคะ มันมีความขัดแย้ง อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเพื่อนนะคนในครอบครัวหรือว่าชาวต่างชาติก็ได้ที่มีความขัดแย้งกับเรานะคะ มันเหมือนเรามีอารมณ์ไม่พอใจกับอะไรบางอย่างแบบสถานการณ์ยังไม่เป็นใจที่จะให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วเหมือนที่ใจเราต้องการมันไม่ได้เป็นไปอย่างใจเราใจเย็นอย่าโมโหนะหมอเห็นถึงพลังงานสิ่งนั้นนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่านะใครจะเข้ามาหาคุณนะคะ มีไพ่พลังงาน Tower นะคะ สิ่งต่างๆนะความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะคนคนนี้นะมันเหมือนการเข้ามาเปลี่ยนแปลง มุมมองความคิดอะไรของเราก็ได้นะคะ มีความไม่ไว้วางใจนะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์ ทีนี้หมอมองเห็นถึงสถานการณ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาอย่างกระทันหันแบบคนที่คุยกันทางโซเชียลออนไลน์ อาจจะเป็นคนใหม่ๆก็ได้ คือเราอาจจะยังไม่ได้เจอหน้านะคะ เรายังไม่ได้เจอหน้าคนคนนี้ อาจจะมี ใครบางคนที่ทักทายติดต่อสื่อสารเข้ามาทางโซเชียลออนไลน์นะคะ อาจจะเป็นสถานการณ์นี้ได้ด้วยเช่นกัน ทีนี้มันมีพลังงานของใครบางคนที่ อาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอะ ไม่ชอบใจกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เราก็เลยตัดสินใจว่าเราไม่อยากจะไปต่อนะ เหมือนเรายอมถอยแล้วอะเราไม่อยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้ก็อาจจะยังมีพลังงานที่เชื่อมโยงหรือคาบเกี่ยว หรือเขาคนนี้อาจจะติดต่อสื่อสารกลับมา แล้วก็ทำให้มันมี การเถียงการทะเลาะเบาะแว้ง คือมันเป็นสิ่งเก่าที่เข้ามานะคะ เพื่อนๆราศีมีนลัคนามีนนะ มีราศีตุลนะลัคนาตุลที่เข้ามา การตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ความเท่าเทียมหรือความชัดเจนนะคะ คนคนนี้นะคะ บางครั้งนะมันเป็น energy ของความสัมพันธ์ที่ใครบางคนที่อาจจะเข้ามาเพื่อพูดคุยปรับความเข้าใจ บางครั้งมันอาจจะหมายถึงว่าความรักความสัมพันธ์ที่คนคนนั้นเนี่ยนะที่เราคิดตัดสินใจว่าจะเลิกและ เพราะเราไม่อยากทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นคลุมเครือปิดบังซ่อนเร้นในอนาคตไม่รู้ว่าจะเอาอะไรอย่างไรเราไม่รู้อะไรสิ่งนี้นะคะมันอาจจะมีการเข้ามาปรับความเข้าใจที่จะพูดคุยนะคะเพื่อทำให้ความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณอะ หมายถึงว่าทำให้เขาอะยังรักษาตัวคุณอยู่ในความสัมพันธ์คุณก็ต้องดูนะคะสถานการณ์ว่า ตกลงคนคนนี้นะคะกลับเข้ามาพูดคุยเพื่อนะทำให้คุณอะไม่หายไปจากชีวิตเขาหรือคุณอะยังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ไพ่มันพูดถึงลักษณะ you are free ก็คือคุณมีเจตจำนงอิสระนะคะ ไม่จำเป็นจะต้อง ให้คนนั้นน่ะมาชักจูงอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือหลอกล่อแล้วเป็นสิ่งที่เราอะยังไม่เชื่อใจหรือไม่ไว้วางใจหรือแม้แต่กระทั่ง สิ่งที่หมอแจนพูดไปเนี่ยนะคะคุณต้องดูพิจารณาจากเหตุผลแล้วก็ปัญญาของตัวเองนะคะด้วยความที่เท่าเทียมอ่ะคุณต้องดูว่าการให้และได้รับนี่เท่าเทียมไหมถ้าเรารักษาคนคนนี้ที่กลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ที่เราคิดว่าอยากจะเลิกแล้วหรือเราไม่เอาแล้วอ่ะมันกลับเข้ามาเนี่ยนะคะเราเนี่ย ยังเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความลับไหมเราโอเคไหมยอมรับไหมกับความสัมพันธ์นี้นะคะหรือว่าเราเขาพูดสิ่งนั้นสิ่งนี้ตัดสินใจให้เราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เราโอเคไหมเรายอมรับจากความรู้สึกของตัวเราในความเป็นจริงไหมที่จะให้คนนี้กลับมาเหมือนประนีประนอมเหมือนกลับเข้ามายังอยู่ในชีวิตกันและกันเอาพลังงานเหมือนเดิมแหละเอาความสัมพันธ์คล้ายๆเดิมกลับมาแค่นั้น คุณโอเคไหมคุณต้องดูนะคะเหมือนคนที่เราเหมือนไม่อยากเอาแล้วแต่มันติดต่อมาบางคนอาจจะเป็นสามีเก่าแฟนเก่าหรือชาวต่างชาติใครบางคนที่มันไม่เคยมาเจอหน้าเราแล้ววันหนึ่งมันหายไปแล้ววันหนึ่งมันก็ติดต่อสื่อสารกลับมาแล้วก็เหมือนให้ความหวังครั้งเก่าเพื่ออยากจะคุยกับเราเพื่ออยากจะดีลกับเรานะคุณก็ตัดสินใจด้วยความเป็นอิสระของความรู้สึกของคุณเองนะคะเพราะว่าตัวคุณจะรู้ดีที่สุดว่าตัวคุณข้องเกี่ยวกับใครแล้วคนคนนั้นเป็นยังไงทำอะไรกับคุณบ้างนะคะเวลาดูดวงรวมเนี่ยไพ่มันจะขึ้นหรือบอกหรือเตือนเราอะไรบางอย่างให้คุณพิจารณาสิ่งที่คุณต้องการคืออะไรนะคะคนคนนี้กลับเข้ามาแล้วเรารู้สึกโอเคไหมนะคะ เราได้อะไรจากความสัมพันธ์นี้หรือกลับเข้ามาแล้วเราโมโหและมีการเถียงอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายใส่กันเป็นอย่างนี้เสมอใช่หรือเปล่านะคะคุณก็ต้องพิจารณานะคะหมอมองเห็นถึงสถานการณ์คนที่อารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายอะไรสิ่งนี้นะคะหรือคนที่เราอยากเลิกแล้วไม่อยากเอาแล้วมันก็เข้ามาอีกนะคะ ให้เราอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นอิสระความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เปิดเผยใช่หรือเปล่านะคะมันมีความไม่ไว้วางใจขึ้นมาด้วยที่หน้าไพ่นะคะคุณต้องพิจารณาว่า ความไม่ไว้วางใจหรือคนนั้นมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นกับเราเนี่ยเช่นหนึ่งนะไพ่จัสติสขึ้นกับสี่ไม้เท้าเนี่ยคนที่เข้ามาหาเราเนี่ยนะคะ เขามีทะเบียนตีตากับคนอื่นไหมเขามีครอบครัวหรือยัง you are free ก็คือบางทีถ้าเรายอมอยู่ตกใต้อำนาจ7ดาบนะคะความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นความสัมพันธ์ทางโซเชียลออนไลน์ที่ปิดบังซ่อนเร้นที่เราไม่เจอตัวเขาและเราก็ แบบฟรีอะนะคุยฟรีไปฟรีไปด้วยฟรีอะไรอย่างเงี้ยนะคุณต้องดูพิจารณาว่าเอ๊ะหรือคนคนนั้นมีคนของเขาแล้วแต่ปิดบังซ่อนเร้น แต่ยังไม่ได้เลิกกับคนคนนั้นและก็มาหาเราแบบอยากคุยแก้เหงามาเร็วไปเร็วไม่ได้ให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอะไรที่มันฟรีๆอะนะคะคุณพิจารณาว่าคุณอยู่ใน step ไหนให้มันขึ้นบอกและเตือนนะคะก็พึงระวังนะบางทีเราอาจจะได้รับรู้ความจริงที่ชัดเจนขึ้นมาที่เปิดเผยนะคะว่าใครบางคนที่ปิดบังซ่อนเร้นแล้วก็ทำตัวเหมือนโสดมาคุยกับเราตั้งนานแล้วแล้วเราก็ได้รับรู้ความจริงแล้วเราก็จะโมโหแล้วเราก็จะยอมจำนนแล้วก็ออกจากความสัมพันธ์นี้ไปไม่ใช่หรือเปล่านะคะ พลังงานของคุณเนี่ย5ดาบนะคะมันเป็นการยอมรับหรือการยอมรับมองจากความเป็นจริงนะมองจากดาวอังคารก็รู้ว่าพฤติกรรมแบบนี้มีหรือไม่มีคนของเขานะ ให้มันเหมือนอยากจะเล่าหรือสื่อถึงสิ่งนั้น นะภาษานะคนที่เข้ามาก็น่าจะเป็นชาวต่างชาติได้ มีความกังวลด้านคำพูดการติดต่อสื่อสารก็คือถ้าใครคิดว่าอยากจะติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยกับชาวต่างชาติให้แนะนำว่าถ้าเรากลัวหรือกังวลในการแก้ไขปัญหาการติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยเนี่ยนะก็คือเราก็ไป นะหาวิธีการที่จะเรียนรู้ในการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาตินะด้านการติดต่อสื่อสารหรือภาษาถ้าเรากลัวหรือกังวลนะให้มันยังคงบ่งบอกถึงนะการเปิด โลกกว้างนะความสัมพันธ์แบบเพื่อนได้ความสัมพันธ์แบบโซเชียลออนไลน์ก็ได้หรือใครบางคนที่คุยกับเราหมอมองเห็นถึงราศีมีนช่วงนี้น่าจะไปเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติที่เยอะหรือความสัมพันธ์แบบโซเชียลออนไลน์เยอะแล้วก็พึงระวังด้วยถ้าเรายังไม่รู้จักเขาดีพอไพ่มาแนะนำเหมือนว่าให้เราพูดคุยกับใครบางคนเนี่ยให้มันเป็นลักษณะของเหมือนว่าอยู่ในการแค่คุยอ่ะอย่าเพิ่งคาดหวังหรือจินตนาการอะไรบางอย่างไปด้วยความรวดเร็วแล้วถ้าสถานการณ์มันไม่เป็นสิ่งนั้นนะเราจะเสียใจหรือผิดหวังนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องกลัวหรือกังวลว่าจะคุยกับใครหรืออะไรนะสามเหรียญมันเป็นการบ่งบอกของ เราสามารถมีตัวเลือกมีทางเลือกที่จะติดต่อสื่อสารและพูดคุยกับใครก็ได้ในลักษณะที่เราเป็นผู้เลือกนะคะที่จะติดต่อสื่อสารนะคะไม่ใช่ว่า เราเลือกอะไรบางอย่างไม่ได้เลยแล้วเราก็รอคนคนนี้อยู่คนเดียวไพ่มันไม่ได้บอกถึงสิ่งนั้นคือการเปิดโอกาสตัวเองได้เจอใครหลายคนหรือคุยกับใครหลายคนทางโซเชียลออนไลน์นะคะ พลังงานนี้ยังไม่ได้มีใครที่ไว้วางใจได้หรือว่าความสัมพันธ์ที่จริงจังชัดเจนมันแค่คุยหรือเริ่มคุยหรือวนเวียนกลับเข้ามาเพื่อจะให้รักษาการคุยหรือการอยู่ในชีวิตที่แบบยังมันเป็นวงโคจรอะนานๆคุยทีกลับเข้ามาอะไรสิ่งนี้มากกว่ายังไม่สามารถนะคาดหวังหรือจริงจังได้นะคะให้ใจเย็นนิ่งมองใช้ระยะเวลาในการตัดสินใจหรืออะไรบางอย่างไม่สามารถตัดสินใจใครได้เลยเอาง่ายๆไพ่มันจะสื่อในลักษณะว่าที่ซ่อนไว้ใต้สำรับนะคะคนนี้เข้ามาในความสัมพันธ์เราอะที่เราติดต่อสื่อสารไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่จะคุยกับคุณหรือโทรหาคุณหรือเชื่อมโยงกับคุณในชีวิตคุณนะคุณโอเคไหมคุณมีความสุขปะ เขานำมาซึ่งความสุขความสบายใจให้คุณไหมเขานำความทุกข์มาให้เราหรือเขาทำให้เรารู้สึกไม่ไว้วางใจเขาทำให้เราเครียดกังวลหาทางออกไม่ได้มืดแปดด้านกับ คนนี้อยู่ในความสัมพันธ์เรามากดดันมากดทับเรามันเป็นสิ่งนั้นหรือเปล่านะคะราศีมีนลัคนามีนคนที่คุณไปเกี่ยวข้องนะคะมีพลังงานราศีตุลลัคนาตุลนะคะหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะ เอาละค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะมันไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้นะใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะเพื่อนๆนะคะ ส่วนใครที่สนใจเราจะดูดวงส่วนตัวถ้าสถานการณ์นี้มันเกิดขึ้นแล้วคุณมีคำถาม990 บาทโอนยอดแล้วก็แอดไลน์ ID เราจะรีบให้คิวเอาละค่ะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ